สวัสดีครับวันนี้มากับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง J PYRAMID นะครับโอ้โหวันนี้เราก็มาอยู่กับแมปฟุตบอลซูเปอร์ลีกนะครับโอ้โหห่างหายไปนานนะฮะไม่ได้เข้ามานานครับวันนี้ก็เลยแวะมาเล่นสักหน่อยนึงนะครับโอ้โหนี่ฮะ โอ้ยเป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้ เป็นยังไงครับอย่างตึงครับทีนี้ ไม่ได้เล่นนานครับผมมือแข็งหมดแล้วฮะจังหวะนี้ครับผมโอ้โหครับ อันนี้ผมก็เข้ามาเรื่อยๆนะเข้ามาสุ่มๆฮะจังหวะนี้โอ้โหพี่เขาโยนไปโคตรไกลเลยว่ะ นี่ครับเปิดบอลมาแล้ว เป็นไงวะจังหวะนี้ยิงหนึ่งที <laughs> โอ้ my god นะครับโอ้ย ดูดิ ด้วยความที่ไม่ได้นานนะงงไปหมดแล้วจังหวะนี้นี่ฮะยังได้อยู่โอ้โหเพื่อนเขายังบล็อกได้ครับจังหวะนี้เพื่อนรับเลี้ยงไปโอ้โหยังติดเซฟนะฮะจังหวะนี้ไม่ธรรมดาครับไปฮะ เปิดบอลมาแล้วโอ้ยวิ่งทันไหมเนี่ย ตายแล้วครับตอนนี้โอ้โหเพื่อนเขาแม่งโหดว่ะเฮ้ย นี่มันเตะเขาโกตัวเองนี่หว่า <laughs> เอาตายนะจังหวะนี้งงไปหมดเลย เป็นอย่างนั้นไปครับผม ตอนนี้ก็ไปแล้วนะฮะ 2-0 ไปแล้วนะฮะตอนนี้อุ้ยเราโดนแซงนะฮะ ไม่เป็นไรครับเรายังเชื่อในพลังความสามารถของเราอยู่นะฮะ พลังแฝงที่ยังเหลืออยู่นะฮะยังไงทีมเราก็ได้อยู่ครับจังหวะนี้ นี่ฮะนี่น้องคิวเข้ามาด้วยนะครับผม จังหวะนี้ครับเดี๋ยวรอเปิดบอลจากฝั่งตรงข้ามนะฮะมาแล้ว เฮ้ยสกัดบอลได้แล้วครับเพื่อนเรายังไงครับหมุนตัวหนึ่งที่โอ้โหยังบล็อกได้ว่ะเดี๋ยวไปเก็บบอลก่อนให้น้องเข้าไปฮะจังหวะนี้ เอ้ยส่งบอลมาละไปครับไปเก็บบอลเหมือนเดิมนะฮะ ก็สำหรับแบบนี้ก็ เปิดให้เล่นนานแล้วนะ ใครที่ยังไม่เล่นก็มาลองเล่นได้ครับสนุกดีนะฮะก็ยังคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ย จังหวะนี้เล่นเป็นทีมนะครับผมนี่โยนมาแล้วเข้าโกไหม ไม่เข้าครับนี่ผมรับหน่อยฮะ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยเตะติดเซฟโอ้โห ติดโก ตายแล้ว โอ้โหตายเลยฝีมือตกไปแล้วผม อ้าวเพื่อนยิงไกลว่ะเข้าไปแล้วโอ้โหสวยงามจัดครับลูกนี้ โอ้โหโทษทีครับฝีมือผมโอ้โหไม่ได้เล่นนานเนาะ drop เลย ไม่เป็นไรฮะมาสนุกสนานครับวันนี้มาแล้วครับตอนนี้ 2-1 แล้วว่ะ เฮ้ยไงวะเอ้ยม้วนตัวว่ะโอ้โหหลุดแม่งหมดเลย 4-5 คนครับโยนไปแล้วโอ้โหดูดิ แล้วพี่แกยังคมครับนี่โอ้อย่างเท่อะ <laughs> เท่จริงเท่จริงครับโอ้โหโยนย้อยอย่างสวยฮะ ไปครับวันนี้ก็ให้น้องๆเขาโชว์พาวครับผม นี่ฮะเลี้ยงมาแล้วครับโอ้โหเพื่อนเราสกัดได้ครับน้องคิวเลี้ยงไปแล้วฮะจังหวะนี้ฮะหนึ่งทีโยนพึบมาแล้วเรียบร้อยโอ้โห ติดเซฟได้วะ เฮ้ยเพื่อนเรายังได้อยู่ฮะเอาแล้วไปไหนอะหมุนกลับครับยิงกลับสวนโอ้โห แม่งโคตรเหนือชั้นนะผมนี่ เหนือชั้นจัดครับผมเท่ว่ะ แน่นอนแน่นอนจังหวะเนี้ย จังหวะนี้ฮะมันจะมีเกมบอลเปิดตัวใหม่ด้วยฮะ ก็ผมไปลองเล่นมาแล้วฮะยังเล่นไม่เป็นเลย เกมใน Roblox เนี่ยนะครับผม โอ้โห เพื่อนยิงอย่างสวยนะฮะว่ากันต่อครับเกมบอลที่ตะกี้ที่ว่าเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยลองเล่นก็ไปลองเล่นดูนะฮะ ก็เป็นแบบสไตล์คลาสสิกเหมือนกันนะฮะคล้ายๆ FC Mobile แหละแต่ว่าสนามเขาโคตรใหญ่เลยแต่อยู่ในเกม Roblox นะฮะ ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ไปลองดูนะฮะพิมพ์ไปนะครับว่าเกมฟุตบอลนี่แหละ เดี๋ยวก็เจอแล้วครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับเอาเว้ยเพื่อนเราแม่งโหดว่ะ ดูดิ โอ้ยเขายิงไป 3-4 ลูกแล้วนะคนเนี้ย นี่เฮ้ยกลายเป็นนำแล้วว่าเฮ้ย 4-3 แล้วว่าจังหวะนี้ <laughs> พูดไปพูดมาฮะผมนี่เอาจริงๆผมแทบไม่ทำอะไรเลยนะผมนี่เดินไปเดินมา <laughs> เอายังไงน้องคิวครับ โอ้โห ติดเซฟอีก แม่งโคตรเดี่ยวเลยครับ จังหวะนี้โอ้ เอาลูกบอลหาไม่เจอแล้วตอนนี้ลูกบอลไปไหนวะ โอ้ตาลายหมดแล้วจังหวะนี้ยังไงอีกโอ้โหมนตัวยิงสวยอีกแล้วครับ โอ้โหแฮตทริกแล้วมั้งเนี่ยหลายลูกแล้วนะครับ นี่ยังโหดครับโอ้โหยิงคนเดียวหลายลูก <laughs> ว่ากันไปครับ มาฮะจังหวะนี้ฮะ เพื่อนเขาครับเหมือนเพื่อนเขาอยู่คนเดียว <laughs> ผมเห็นเหมือนเพื่อนเขาอยู่โอ้ยเขายิงเขาด้วยโอ้ยยิงจากแดนกลางว่ะ เฮ้ยแต่ผมเล่นเหมือนเขามีอยู่คนเดียวเนี่ยเพื่อนเพื่อนข้างหลังหายไปเลยหมดก็ไม่รู้ฮะ กองหน้าวิ่งมาคนเดียวอย่างเดียวเลยแล้วโหดด้วยนะจังหวะเนี้ย วะเฮ้ย 4-5 วะเฮ้ย ยังไงวะมีเวลาเหลืออีก1 นาทีเว้ย จังหวะนี้ครับ บอลหายครับหาไม่เจอครับไปไหนแล้วเนี่ย มาแล้วเพื่อนเราเขาเลี้ยงมาแล้วครับผมโอ้โหเลี้ยงหลบครับจังหวะนี้ส่งเพื่อนไหมไม่ยอมส่งเพื่อนโอ้ยส่งไปแล้ว เฮ้ยหลุดปะวะ เฮ้ยตามเก็บบอลแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เพื่อนเรายังได้ครับผม เฮ้ยแล้วบอลวิ่งผ่านผมเฉยเลย ไปฮะจังหวะนี้ครับ โอ้ยโดนว่ะยังโดนว่ะเฮ้ย30 วิ ยังไงวะ30วิยังไงวะยังไงวะ โอ้โหเพื่อนเขาแม่งยิงดีดไปด้านหลังแล้ววะเอ้ยเพื่อนเราเซฟได้ครับมาขึ้นบอลหน้าละ มาครับจังหวะนี้ครับอีก20วินาทีหน่อยๆฮะมาแล้วลูกบอลโอ้ยตายแล้วแบตนี้ผมหาบอลเก็บบอลไม่เจอเลยฮะ ไปครับส่งไปหน้าแล้วตรงนี้เพื่อนเรา ยังไงครับจังหวะนี้ หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วโอ้โห ผู้เซฟเรียบร้อยครับผมโอ้โห เข้ามาขำๆก็คว้าชัยชนะไปแล้วฮะได้มาแล้ว1ถ้วยครับโอ้โหสนุกสนานกันไปนะฮะแมตช์นี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้เข้ามานานครับก็ยังเหมือนเดิมคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับผมก็มีน้องๆใหม่ๆก็ไม่เคยเล่นก็เพิ่งมาเล่นกันเรื่อยๆนะครับแบบนี้ก็ยังสนุกสนานอยู่เหมือนเดิมนะฮะยังคลาสสิกอยู่เลย นี่ฮะจังหวะนี้ก็คว้าแชมป์ไปครับผมกับน้องคิวครับผม นี่ฮะ โอ้จังหวะนี้ครับ โอ้ยเงินมี 15,000 พอดีว่ะ อย่างนี้ต้องสุ่มซะหน่อยครับผมสุ่มซะหน่อยปิดฉากนะครับผม ไปครับ มาครับจังหวะนี้เราจะได้อะไรครับผมเดี๋ยวนี้ก็ไม่น่าเกลือแล้วมั้งเนี่ย มาครับมาครับจังหวะนี้ครับผม เป็นโอ้โหเทปน้ำแข็งและไฟ <laughs> ตำนานว่ะดีดีอยู่โอเคโอเคหรือว่าใช้ได้อยู่ผมยังไม่ซ้ำเลยนะผมยังไม่มีนะ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆใครที่ว่างๆก็มาเล่นกันได้นะฮะแบบนี้นะครับผมฟุตบอลซูเปอร์ลีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะเดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าสวัสดีครับ